สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคม 2566 นะคะ คลิปแรกพี่ดร.แต๋วพูดผิดนะคะว่าเป็นพ.ศ. 2565 แก้ไขนะคะ แก้ไขคลิปแรกแล้วนะคะ วันนี้พี่ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของปู่ยอดให้ฟัง เพราะว่ามีเพื่อน request นะ มีเพื่อน request มาบอกว่า เฮ้ยดร.แต๋วเล่าความฝันของปู่ยอดให้เราฟังหน่อยสิว่าเขาหมายความว่ายังไงเดี๋ยวลองมาฟังความฝันของปู่ยอดให้เนาะว่าความฝันของปู่ยอดจะเป็นยังไงนะ ลองมาฟังกันก่อนนะ
โกยเขาก็เอามือนี่แหละโกย เฮ็ดพิธีกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ตอนแรกก็คิดว่าสิเคลียร์ดินเฮ็ดศาลานี่แหละ
ประมาณว่าเคลียร์หรือว่า
เคลียร์ขุด
ก้นเป็นหลุม
กุนเป็นหลุม
ครับ
กุนเป็นหลุม ว่าสิเฮ็ดศาลาหรือเฮ็ดหยังนั่นน่ะมันก็อยู่ในสถานที่วัดนั่นล่ะ
ครับ
เขาผัดย้อนดินไป ย้อนดินไปปึ๊ด โตแนมน้ำก้นดินเขาย้อนน่ะมันเหลื่อม สงสัยก็เลยไปเบิ่ง ว่าดินที่เขาโยนไปมันคือเหลื่อม ป่านนี้ก็ไปเคลียร์หาเบิ่งไปเห็นเพชรก้อนบักใหญ่ซ้ำแขนนี่ล่ะ เอามาถือไว้เพชรมันเหลื่อมมากมากเป็นเพชรสีขาว
อืม
ป่านนี้ผู้นั้นผู้นั้นโอ้ยอันนี้เพชรน้ำหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้ขันใหญ่ก้อนใหญ่ซ้ำนี่ราคา200 ล้านพูนได้โอ้ยนอกกูขึ้นมาได้ราคาสูงเถอะนะ <laughs> ก็เว้าไปนับหัวไปนำในความฝันนั่นแหละ
ครับ
ก็มาเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งแล้วเบิ่งอีกมันก็เหลือมือมากมือมากมือมาก บัดนี้ก็เคลียร์เบิ่งอีกปัญหามันมีหลายๆก่อนว่าเคลียร์ไปเคลียร์มาไปได้เพิ่มขึ้นมาเป็น4ก่อน ได้เพชร4ก้อนมาใส่ถุงเสือเต็มถุงเสือพอดี เต็มหมดผีเลย
ครับ
ก็เลยว่า พ่อใหญ่ยอดระวังให้ดีเด้อเจ้า ระวังหยังล่ะห้อยอันโตเจ้าใส่ไว้ในถุงเสือราคา200 ล้านพุ่นได้ มันมีราคาอยู่ก้อนเดียวเพิ่นว่าไอ้2ก้อน3ก้อนนั้นบ่ค่อยมีราคาปานใดดอกมีราคาอยู่ก้อนเดียวเท่านั้นล่ะเพชรน้ำหนึ่งเพิ่นว่า โอ้ยจังใดเนาะมันเริ่มตื่นเริ่มตกใจแล้วบัดนี้
ได้ของแพงโพด
เขาว่าระวังให้ดีก็เลยเริ่มตกใจ ไปแน่ ก็เห็นพวกเจ้ามือหวยคนเดิม คน
คนที่เห็นงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา เพิ่นมาเพิ่นว่ามาเฒ่าพ่อใหญ่นี่จังแม่นเพิ่นคักแฮงน้อเพิ่นว่า
ครับ
เอาคักอีหยังล่ะ ว่าคักก็คักละ เจ้าคักแห้งแล้วว่าซั่น ไว้ สิคักแนวใดได้ของดีเพิ่นว่า ก็เลยค่อนข้างอุ่นใจ
ขอบคุณปู่ยอด ขอบคุณเบ่าทีมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังความฝันของปู่ยอดก็คือเห็นคนโกยดินทรายแล้วก็โยนไปนะโยนไปแล้วก็เห็นแบบเหมือนวิบวับวิบวับอะไรเงี้ยปู่ยอดก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆก็ไปเขี่ยเขี่ยดินอ้าวมันเป็นเพชรโอ้โหเม็ดใหญ่มากเลยนะเขาบอกว่าประมาณเป็นเท่าแขนเนี่ยก็เขี่ยเขี่ยเขี่ยไปอีกอุ้ยได้ตั้ง4 เม็ดพอได้4 เม็ดปุ๊บมีคนบอกว่าเนี่ยโอ้โหมันราคาต้อง200 ล้านบาท200 ล้านอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเพชรเพชรน้ำหนึ่งเพชรอันเนี้ยเป็นเพชรสีขาวแล้วก็เป็นเพชรน้ำหนึ่งมันก็ต้องราคาสูงนะแล้วทีนี้ปู่ยอดก็เอาใส่ไปในเสื้อผ้านะใส่กระเป๋านะความฝันของปู่ยอดก็จบแค่นั้นพอเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยดร.แต๋วมาเล่าความฝันให้ฉันฟังหน่อยสิเพราะว่าฉันอยากจะรู้ว่าความฝันของปู่ยอดนั้นนะจะหมายความว่ายังไงอ๋อก็เลยจะเล่าให้เพื่อนฟังนะบอกว่าจริงๆเนี่ยปู่ยอดเนี่ยความฝันของปู่ยอดน่ะจะเกี่ยวกับเจ้าหญิงสิริวัณณวรีเพราะว่าพระองค์เป็น อะไรนะเป็นเกี่ยวกับแฟชั่นเพราะว่าพระองค์มีพระปรีชาสามารถในเรื่องของเสื้อผ้านะคะเขาเรียกว่าเจ้าหญิงแห่งผ้าเจ้าหญิง มีลายหอเจ้าฟ้าแล้วก็พวกต่างๆนะคะเพราะว่าเจ้าหญิงเนี่ยจะเป็นผู้ที่สืบสานรักษาต่อยอดต่อจากสมเด็จ คือต่อจากพระพันปีหลวงแล้วเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยก็หมายความว่าตอนที่พระองค์ ประสูตินะคะพระองค์เจ้าหญิงแห่งแฟชั่นเนี่ยประสูติวันที่8 มกราคม 2530 เนี่ยตอนนี้พระชนมายุ36 พรรษาเพิ่งจะผ่านมาไม่กี่วันนี้นะคะเพราะว่าเป็นวันครบรอบ36 พรรษาครบรอบ35เริ่ม36นะคะก็คือ ฝันเนี่ย จะเป็นเรื่องของเจ้าหญิงผ้าโดยเฉพาะเลยนะคะฝันต่างๆเนี่ยจะบอกให้แล้วทีนี้ ตอนที่พระองค์ประสูติพระองค์ประสูติปีเถาะนะปีเถาะก็คือ เนี่ยปีเนี้ยคือปีเถาะแล้วก็ทำไมถึงจะต้องฝันเกี่ยวกับ พระองค์กันจริงๆ บางคนอาจจะมองไม่ออกนะว่าฝันเนี่ยจะเกี่ยวกับผ้าแต่จริงๆแล้วคือจะเกี่ยวกับผ้านะคะฝันเนี่ยจะเกี่ยวกับผ้าเพราะว่าปู่ยอดเนี่ยเอาเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยใส่ไปในกระเป๋านะใส่ไปในกระเป๋าตังค์แล้วกระเป๋าสตางค์เนี่ยเขาก็หมายถึง แอปพลิเคชันของแอปเป๋าตังค์อะแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงไทยแล้วธนาคารกรุงไทยเนี่ยเขาก็ ก่อตั้งสถาปนาวันที่ 14 มีนาคม 2509 เห็นไหม 2509 ก็อายุ 56 ปีคศก็คือ 1966 196 เนี่ยหวยออกเมื่อ เมื่องวดที่แล้วนะ196เนี่ยเพราะว่า2509เนี่ยเป็นปีเกิดของพี่ดร.แต๋วไงอายุ56เท่ากับธนาคารกรุงไทยเลยนะและธนาคารกรุงไทยเนี่ยมีแอปเป๋าตังไงก็เลยที่ปู่ยอดฝันว่ามีเพชรน้ำหนึ่งอยู่ในนั้นน่ะ4เม็ดน่ะ4เม็ดก็คือปีเถาะไงปีเถาะก็คือใครที่เกิดปีเถาะแล้วก็คือเจ้า หม่อมเจ้าบุตรน้ำเพชรไงเจ้าหม่อมเจ้าบุตรน้ำเพชรก็เป็นชื่อเดิมตั้งแต่ที่เจ้าหญิงสิริวัณณวรีเนี่ยประสูตินะคะ ประสูติวันที่8วันที่8เนี่ยแล้วทำไมถึงฝันเนี่ยจะต้องเกี่ยวกับเจ้ามือ ปู่ยอดเนี่ยเมื่อกี้ที่ได้ฟังเนาะจะมีเจ้ามือมาพูดบอกว่า ได้ของดีอย่างเงี้ยทำไมต้องเจ้ามือหวยก็เป็นเพราะว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไงสังกัดกระทรวงการคลังไง <laughs> กองสลากเนี่ยเขาก็สถาปนาวันที่5 เมษายน 2482 ก็83 ปี ย่างปีที่84มันก็จะเป็นเลข8448อยู่ตรงนี้นะเพราะว่า กองสลากเนี่ยกองสลากตรงนี้นะอายุเนี่ย84 ปีนะตรงนี้นะกองสลากแต่กระทรวงการคลังเนี่ยสถาปนาวันที่14 เมษายน 2418 ก็คือ147 ปี148 ปีเห็นไหมมันจะเป็นเลขเดียวกันเลยเห็นไหมแล้วทีนี้เขาบอกว่า เจอเพชร4ก้อน <coughs> เจอเพชร4ก้อน4ก็คือปีเถาะไงปีเถาะเพราะว่าพระองค์ประสูติปีเถาะนะปีเถาะก็คือปีกระต่ายปีนี้นะคะเพิ่งผ่านการ ครบรอบวันประสูติของพระองค์นะคะซึ่งสมัยก่อนพระองค์จะชื่อว่าบุตรน้ำเพชรเพชรเม็ดนั้นก็คือองค์นี้แหละค่ะเป็นเพชรน้ำหนึ่งของประเทศไทยนะคะที่เกี่ยวกับผ้านะคะแล้วเพชรน้ำหนึ่งเนี่ย หม่อมเจ้าบุตรน้ำเพชรนะคะเป็นพระนามเดิมพอหลังจากนั้นพระพันปีหลวงก็พระราชทานพระนามใหม่ว่า เจ้าหม่อมเจ้าสิริวัณวลีมหิดลอันนี้ลอกจากวิกิพีเดียนะลอกมาเลยนะไม่ได้เขียนผิดนะลอกมา แล้วพอภายหลังในหลวงรัชกาลที่9ก็พระราช มีบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวลีนารีรัตน์เมื่อวันที่15 มิถุนายน 2548นะนี่แหละที่พี่ดร.แต๋วจะเล่าให้เพื่อนฟังไงเพราะว่าเพื่อนเนี่ยบางทีอาจจะมองไม่ออกไงแต่พี่อันนี้มองจากตัวเลขนะอันนี้เป็นการมองจากตัวเลขแล้วมองจากความที่เรามีความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ไงพอเรามีความรู้พื้นฐานเราก็จะมองภาพออกได้ง่าย อันนี้เป็นความฝันของปู่ยอดนะคะ เลขที่น่าสนใจก็นั่นแหละ48 4884 684 468นี่แหละเลขตรงนี้นะแล้วก็เลข14เลขเดิมเลขเดิม ผิดถูกก็ไม่รู้นะคะแต่ได้ความรู้ติดตัวแน่นอน